สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีวันนี้ครับนะ วันนี้มาสายนิดนึงครับมาไปติดตั้งอ่าเครื่องอ่าเครื่องเลี่ยมพระนะครับนะ ขอทดลองฝีมือก่อนสักสองสามวันนะฮะเดี๋ยวมาลุยให้พี่น้องกันนะครับในราคาย่อมเยานะฮะ วันนี้ครับแล้วก็มาชมพระสวยๆอีกเช่นเคยพี่มาอัปเดตรายการหน่อยว่าเหลืออะไรกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ตอนนี้อย่างอ่านาคปกนี่หาไม่ได้แล้วพี่นะ อย่างนาคปกนี่หาไม่ได้ครับนะ ตอนนี้บอกเลยว่าราคาค่อนข้างแรงพี่นะฮะหาได้แต่ราคาค่อนข้างแรงพี่นะครับ ผมไม่สามารถมาเปิดให้พี่น้องแรงๆกันได้พี่นะครับ นะผมอยากเปิดแบ่งปันพี่น้องกันนะในราคาที่จับต้องได้พี่งั้นก็ฝากอุดหนุนนะพี่ๆด้วยนะพี่นะพระแท้การันตีแท้นะครับนี่ฮะ นี่เลยยก อี พี แน่นอนพี่การันตีได้เลยครับเช่าหาบูชาสบายใจได้พี่ออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับเมื่อวันที่หกที่ผ่านมานี่เองพี่กับพุทธพิธีพุทธาภิเษกอ่ายิ่งใหญ่อลังการเลยพี่นะครับนะสิบห้า สิบหกเกจินะครับนะ เป็นเหรียญของอ่าหลวงปู่ศิลานะครับนะพี่นะที่เข้าชมมาใหม่นะครับในไทยและต่างประเทศนะพี่ถ้าสนใจรายการไหนนะครับวันนี้มีมาให้สามสิบรายการพี่สนใจรายการไหนจำอันดับรายการหรือจำเนื้อไว้พี่นะจำรุ่นไว้นะครับแล้วสามารถโทรมาติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะพี่นะเป็นหมายเลขและเลขเดียวกันนะครับนะ สำหรับ อี พี นี้ครับเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งครับเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้านะครับพิมพ์ข้าวหลามตัดนะฮะเป็นซีรีส์ของเหนือดวงพี่เป็นซีรีส์ของเหนือดวงครับนะเป็นอ่าลงยาพิเศษลายเปลวไฟพี่ลงยาพิเศษลายเปลวไฟเนื้อมหาชนวนมวลสารครับหมายเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์หก นะฮะหมายเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์หกนะครับตอกสอสลาด้านซ้ายพี่ตอกเลขโค้ดด้านขวานะครับ นี่ฮะเนื้อมหาชนวนมวลสารวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับงานลงยาเปลวไฟพิเศษนะครับนี่ฮะ สามสีนะครับรายการนี้ผมขอหกร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองครับมาต่อที่เนื้อเดิมพี่นะรายการเดิมนะครับแต่เลขโค้ดเบอร์เป็นเลขโค้ดแปดศูนย์ศูนย์นะฮะเลขโค้ดเบอร์แปดศูนย์ศูนย์นะครับรายการนี้ก็หกร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมารายการที่สามครับรายการที่สามเป็นลงยาพิเศษเหมือนกันพี่นะแต่คนละรายการครับรายการนี้จะออกไปทางทางแดงนิดนึงนะฮะออกไปทางแดงนิดนึงนะครับรายการนี้คิดเท่ากันพี่นะฮะ หกร้อยบาทครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดหกนะพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดหกนะครับ นี่ฮะ รายการนี้หกร้อยบาทนะพี่เอาเอาอย่างนี้แล้วกันพี่ไหนๆก็เปิดแล้วผมขอองค์ละห้าร้อยบาทปิดให้นะครับนะสามรายการแรกขอองค์ละห้าร้อยบาทปิดให้ นี่ฮะ สวยๆเลยครับนะองค์ละห้าร้อยบาทปิดให้นะครับหนึ่งสองสาม มากันต่อรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับเป็นเนื้อทองฝาบาทหรือเนื้อทองทิพย์นี่เองฮะลงยาฟ้าพี่เลขโค้ดเบอร์ สี่หนึ่งแปดครับเลขโค้ดเบอร์สี่หนึ่งแปดนะครับตอกศิลาชัดเจนพี่นะฮะองค์นี้นะสี่ร้อยบาทนะครับ องค์ที่ห้าครับองค์ที่ห้าเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินเลขโค้ดเบอร์สี่เจ็ดหนึ่งครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่นะฮะเป็นเนื้อทองแดงซาตินที่สวยเลยพี่นะฮะ ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเป็นรายการจองนะพี่องค์ละสามร้อยบาทองค์ละสามร้อยบาทนะครับมีให้อีก สิบเอ้ยมีให้อีกแปดลุ้นนะครับมีให้อีกแปดองค์นะครับองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะครับไปลุ้นเลขเองนะพี่นะไม่ได้เปิดให้ดูนะพี่นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดเป็นเนื้อสนิมเขียวครับเป็นรุ่นปิดตาพังมกรานะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อสนิมเขียวนะครับนี่ฮะเลขคนเบอร์หกสองหกครับเลขคนเบอร์หกสองหกครับด้านหลังเป็นนารายณ์จักรครับมีพญาคุมีพญาราหูล้อมรอบเลยฮะสวยๆอย่างนี้พี่คมๆนะฮะเหรียญใหญ่ๆนูนๆครับใครเห็นเหรียญจริงได้ถึงมือแล้วบอกเลยว่าจะหลงรักแน่นอนนะฮะรายการนี้สวยๆงามๆงี้พี่นะบอกเลยว่าต้องมีไว้บูชานะครับนี่ฮะ องค์นี้นะครับนะเนื้อสนิมเขียวครับหรือสนิมแดงครับรายการที่ห้าร้อยบาทครับรายการที่เจ็ด ต่อมารายการที่แปดครับเป็นเนื้อสนิมเขียวนะพี่นะครับเป็นเนื้อสนิมเขียวสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์สองหลักนะครับเลขคนเบอร์สี่สามนะฮะเลขคนเบอร์สี่สามนั้นเนื้อสนิมเขียวห้าร้อยบาทนะพี่นะครับเป็นงานคลาสสิกนะตรงนี้ต้องห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นองค์ดารายหนึ่งองค์นะพี่นะองค์ดารายหนึ่งองค์ครับรายการที่เก้าครับเนื้อทองฝาบาทผิวรุ้งนะครับเป็นเนื้อมหานิยมนะอีกหนึ่งรุ่นนะพี่นะคนชอบสะสมกันนะฮะเนื้อผิวนี้พี่นะบอกรายการนี้ผมคิดสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ผมคิดสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะเหรียญสวยมากพี่นะครับเหรียญสวยมากนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดครับเลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดนะผิวรุ้งอย่างนี้พี่บอกเลยว่าสวยจัดนะฮะบอกเลยว่ายังสวยนะฮะนี่ฮะ การันตีพระพระแท้ทั้งคลิปนะพี่นะนี่ฮะรุ่นนี้นะฮะผมการันตีได้เลยเพราะผมไปงานพุทธาภิเษกมาครับเมื่อวันที่หกนะฮะสุดยอดเกจิคณาจารย์ชื่อดังอีกมากมายพี่เกือบยี่สิบเกจิคณาจารย์นะฮะ นี่ครับองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบครับรายการที่สิบเป็นเนื้อทองฝาบาทครับเป็นเนื้อทองฝาบาทโบราณนะครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์แปดสี่ครับเลขค้นเบอร์แปดสี่ครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทนะครับนะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นเนื้อทองชุบทองพี่เหนือหรือนุบกระไหลเงินนะฮะเอ้ยนุบกระไหลทองพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดห้านะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดห้านะครับกระไหลทองพ่นทรายพี่นะครับผมบอกเลยสวยๆอย่างนี้นะครับรายการนี้ก็คิดไปเบาพี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทรายการนี้คิดเลยสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองครับเป็นเนื้อมหาชนวนผิวออกรุ้งๆนิดๆนะฮะนี่ฮะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสองเก้าครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งสองเก้านะพี่นะนี่ฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่นะฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับใครที่เอาไปลุ้นเองก็มีนะพี่นะลุ้นเองลุ้นละห้าร้อยบาทนะครับ นี่ฮะถ้าลุ้นเองห้าร้อยบาทที่อย่างนี้นะ นี่เลยซีนเดิมๆนะฮะนี่ฮะ ต่อมารายการต่อไปพี่รายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสามเป็นเนื้อลมดำพี่เป็นเนื้อลมดำเลขค้นเบอร์สามเอ้เลขค้นเบอร์เจ็ดหนึ่งสี่ครับ เลขค้นเบอร์เจ็ดหนึ่งสี่ครับเนื้อมหาลมดำพี่โอ้โห คมๆอย่างนี้พี่นะครับ นี่ครับเนื้อลมดำคมๆอย่างนี้เลยพี่ รายการนี้ครับสี่ร้อยบาทเช่นกันพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทเช่นกันนะชอบถูกใจปิ่นเข้ามาได้นะครับต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่ครับเป็นเนื้อลงยาเขียวเนี่ยซับเนื้อมหาชนวนมวลสารครับจัดสร้างน้อยมากหมายเลขห้ารายการนี้ผมขอคิดที่หกร้อยบาทนะครับรายการลงยาผมคิดขอคิดที่หกร้อยบาทครับเมื่อเพราะจัดสร้างน้อยมากพี่รายการลงยารุ่นนี้จัดสร้างน้อยมากพี่ใครได้ไปถือว่าเป็นพิเศษเลยนะครับรายการนี้นะพี่ในรายการที่สิบสี่นะครับนะผมขอหกร้อยบาทนะครับเลขค้นเบอร์ห้าตัวเดียวด้วยนะครับเลขค้นเบอร์ห้าตัวเดียวด้วยนะครับมากันต่อรายการต่อไปพี่รายการที่สิบสามครับเอ้ย รายการที่สิบห้าพี่รายการที่สิบห้าเป็นเนื้อลมดำลงยาขาวบริสุทธิ์พี่นะเลขค้นเบอร์สี่สามแปดครับเลขค้นเบอร์สี่สามเอ้ยสี่สามเก้าเนาะเลขค้นเบอร์สี่สามเก้าพี่นะฮะเนื้อลมดำนะฮะ นี่ฮะลงยาขาวบริสุทธิ์พี่รายการนี้ผมคิดห้าร้อยบาทพอรายการนี้ผมคิดห้าร้อยบาทพอนะพี่นะรายการที่ สิบห้าครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารหน้ากากทองทิพย์ผิวรุ้งฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับรายการที่สิบหกนะพี่นะรายการนี้สี่ร้อยบาท ต่อมารายการที่ สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดนะฮะนี่ฮะ เมื่อกี้สิบหกนะครับพี่นะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณครับคลาสสิกนี่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสองนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเช่นกันพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทเช่นกันครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะพี่นะฮะ บอกเลยสวยจริงนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะฮะเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับเนื้อมหานิยมอีกหนึ่งรุ่นครับคนชอบสะสมกันที่เนื้อทองแดงซาตินเนื้อเงินซาตินเนื้ออัลปาก้าซาตินบอกเลยถ้าเอามีเก็บเป็นคอลเลคชันได้นี่บอกเลยสวยจริงๆนะฮะรายการนี้พี่เลขค้นเบอร์สี่เจ็ดแปดนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์สี่เจ็ดแปดนะฮะสวยอย่างนี้เลยนะฮะ ปิดตาพรหมการพี่นะฮะบอกเลยว่าพระโพธิสัตว์นะฮะปิดตาพรหมการต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าเป็นเนื้อลมดำนะครับหมายเลขค้นเบอร์สามเก้าเจ็ดครับสามเก้าเจ็ดนะครับองค์นี้สามร้อยบาทนะพี่รายการที่สามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการที่ยี่สิบครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะฮะเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งครับองค์นี้ก็สามร้อยบาทนะฮะรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะสมเด็จทรงไก่พี่สามร้อยบาทนะฮะถ้าใครลุ้นลุ้นก็สามร้อยบาทนะพี่นะลุ้นก็สามร้อยบาทนะครับมากันต่อองค์ที่ ยี่สิบเอ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งเหมือนกันพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่นะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่นะด้านหลังรุ้งๆนี่เลยพี่นะครับรายการนี้ครับนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเท่ากันพี่นะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งมาเอ้ยทองแดงมันปูพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหกสี่ห้าเลขค้นเบอร์หนึ่งหกสี่ห้านะครับนี่ฮะ สามร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการต่อไปพี่นะฮะรายการที่ยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามเป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่เลขค้นเบอร์เก้าเก้าห้าพี่เลขค้นเบอร์เก้าเก้าห้านะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ นี่ฮะองค์นี้ก็สามร้อยบาทนะพี่นะ นะต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่ ยี่สิบสี่ครับเรื่องยี่สิบสี่ครับเป็นซีนเดิมที่อย่างที่ผมแจ้งไปนะพี่นะเป็นรุ่นซีนเดิมครับนี่ฮะ เป็นเนื้อทองแดงรุ่นซีนเดิมนะครับงานรุ่นลงยารุ่นฝังเพชรฝังพลอยนะฮะรุ่นเนื้ออ่าผิวลุ้งนะฮะโบราณ นะครับลมดำนะ บอกเลยสวยๆครับรุ่นละสามร้อยบาทนะฮะจัดส่งฟรีนะพี่นะ มากันต่อองค์ที่ยี่สิบห้าครับ องค์ที่ห้าเป็นเนื้อเหล็กเปียกครับเหล็กเปียกนี่คืออะไรครับคนนิยมมากนะครับเป็นเนื้อที่แบบว่ารุ่นแบบคงกระพันชาตรีครับต้องเนื้อเหล็กเปียกนะฮะนี่ครับด้านล่างเป็นเงินนะพี่ด้านล่างเป็นฐานเงินนะครับผมบอกเลยด้านล่างเป็นฐานเงินแท้เป็นรายการพิเศษนะครับเลขค้นเบอร์สามสองนะรายการนี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้ผมขอเจ็ดบาทขอคนที่รับได้พี่นะครับด้านล่างเป็นเนื้อเงินแท้นะครับด้านล่างเป็นฐานเงินแท้เป็นรายการพิเศษนะครับพี่นะเจ็ดร้อยบาทพี่ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบหกครับ รายการยี่สิบหกครับเป็นเนื้อเหล็กเปียกลงยาอ่าสีขาวพี่ลงยาขาวเลขค้นเบอร์สองหนึ่งเจ็ดครับเลขค้นเบอร์สองหนึ่งเจ็ดครับรายการนี้ห้าร้อยบาทพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับยี่สิบหกนะครับต่อมารายการยี่สิบเจ็ดครับรายการยี่สิบเจ็ดครับเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะพี่เลขค้นเบอร์ นี่ฮะเดี๋ยวผมไฟส่องก่อนเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสามพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับเนื้อกระไหล่เงินครับองค์นี้เอาไปพี่นะฮะสี่ร้อย ห้าสิบบาทนะฮะเอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับมากันต่อพี่องค์ต่อไปพี่นะครับ รายการยี่สิบแปดครับเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนครับหรือเนื้อทองแดงโบราณพี่นะฮะรุ่นนี้เป็นหน้าหลวงปู่นะพี่นะครับเป็นจี้กงหน้าหลวงปู่นะครับเนี่ยเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่ห้าครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่ห้านะครับองค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับโหสวยจริงนะพี่ดูนะ เดี๋ยวพี่หาว่าไม่สวยนะครับพี่ดูครับสวยนะครับนะแต่แค่บางเนื้อมองไม่เห็นพี่มันเงาพี่นะไฟผมสะท้อนนี่ฮะ เนี่ยองค์นี้ตอนนี้เห็นชัดเลยครับนะพี่สี่ร้อยบาทเอาบูชาครับนะถามว่าจี้กงคืออะไรจี้กงคือเทพเจ้าที่แบบอ่าเป็นพระอรหันต์พี่นะเป็นพระนะฮะ อ่าปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตพี่ขอถือใบพัดนะฮะแล้วก็ปัดสิ่งดีๆเข้ามาพี่นะเช่นอ่าเรื่องค้าขายการงานเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองนะครับต้ององค์จี้กงพี่นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยอานี่ประเด็นเลยนะครับ ต่อมารายการยี่สิบเก้าพี่รายการยี่สิบเก้าเป็นเนื้อทองแดงครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่นะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับเลขค้นเบอร์สามเจ็ดสองเลขค้นเบอร์สามเจ็ดสองนะครับนะทองแดงผิวไฟพี่รายการยี่สิบเก้านะครับ ต่อมารายการที่สามสิบครับ รายการที่สามสิบนะครับเป็นรุ่นเดิมพี่รุ่นละสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่รุ่นเดิมเป็นรุ่นสี่ร้อยบาทนะฮะจัดนะฮะนี่ซีนเดิมจากวัดเลยพี่นะรุ่นเดิมนะครับนะซีนเดิมอย่างนี้รุ่นเฮงหมื่นล้านนะพี่จีกงรุ่นรุ่นเฮงหมื่นล้านครับรุ่นละสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะเป็น อี พี นี้เป็น พี อัปเดตให้พี่น้องรับชมว่าเหลือรายการอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับรับชมชอบถูกใจรายการไหนสามารถแคปรูปภาพหรือจำอันดับรายการวันนี้พี่นะวันนี้มีให้ทั้งหมดสามสิบรายการนะพี่นะวันนี้ก็ฝาก ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่เพื่อนะกดติดตามด้วยพี่นะเพื่อจะเห็นคลิปก่อนใครและจะมาสุ่มแจกคนที่ติดตามด้วยนะครับในวันนี้กับกิจกรรมของทางเพจแบ่งปันพระเครื่องของเรานะครับในฝากขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอบคุณมากครับ